กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ช่องน้องโบบารมีพระเครื่องนะคะ วันนี้มีพระบ้านทั่วไปเลยนะคะ พี่เป็นส่วนมากเป็นพระสะสมนะคะ ของคุณตาแล้วก็ของคุณปู่แฟนนะคะ ก็วันนี้นะคะมีพระบ้านมาให้เลือกชมทั้งหมด สิบสอง รูป สิบสอง องค์ค่ะพี่ อ่า ฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยนะคะ พี่โทรมาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ใช้เบอร์เดียวเลยนะ โทรได้แอดไลน์ได้เบอร์นี้เบอร์เดียว จะได้ไม่สับสนเนาะ ก็ เอ่อทางช่องนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะพี่ พระของน้องเป็นราคาแบ่งปันนะคะ แล้วก็ราคานี้ไม่มีประกันสินค้าให้นะ น้องแจ้งก่อนนะ วันนี้นะคะมีแบบพระสะสมเลยพันพระเก่า ก็มีหลวงพ่อเงิน ก็ถ้าสนใจองค์ไหนนะคะ สามารถแคป รูปภาพแล้วพร้อมหมายเลข อี พี พร้อมหมายเลขพระทักมาหาน้องโบบารมีพระเครื่องได้นะคะ เพราะว่าน้องลงคลิปทุกวันน่ะ น้องจำหน้าพระไม่ได้เนาะ เพราะก็เลยต้องใส่หมายเลขพระไว้ว่าองค์ไหนบ้างนะคะ พี่ๆ วันนี้นะคะก็ มีมาให้เลือกชมกันทั้งหมด สิบสอง รูป สิบสอง องค์ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องน้องโบบารมีพระเครื่องไว้ด้วยนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่องค์แรกเลยนะ วันนี้ไม่ได้หาข้อมูลมานะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูตามเนื้อผ้าเลย ตาม นี่เลยจะแจ้งรายละเอียดนะคะ พี่องค์นี้นะคะ เป็นพับเนื้อผงค่ะ นี่เลยสีนี้เลย สีแบบสีดินสีกากีอ่ะพี่สีกากีนะ รูปร่างลักษณะแบบนี้นะคะพี่ ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ ซี เอฟ มาได้เลยนะพี่นะ แอดไลน์มาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ พี่น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่นะ นี่เลย ใต้ฐานนะคะ นี่ รูปร่างลักษณะแบบนี้นะพี่นะ ก็ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่องไว้ด้วยนะพี่ น้องลงคลิปทุกวันนะคะ ส่งของทุกวันค่ะ ถ้า พี่ๆท่านใดนะคะ แจ้งว่ายังไม่ต้องส่งน้องก็ยังไม่ส่งให้นะ นี่เลย พระของน้องตรงปกทุกรูปทุกองค์นะคะ ใคร ที่ได้รับพัสดุแล้วรบกวนคอมเมนต์ เอ่อเป็นเครดิตให้น้องนิดนึงนะคะพี่ ไปกันต่อองค์ที่สองค่ะพี่ นี่เลย เป็นพระเนื้อผงเช่นกันนะ รูปร่างลักษณะแบบนี้วันนี้เราเดินทางกันมาถึง อี พี ที่หนึ่งศูนย์เจ็ดแล้วนะคะพี่ หนึ่งศูนย์เจ็ดแล้วนะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องน้องโบบารมีพระเครื่องไว้ด้วยนะพี่เนาะ ทุกครั้งที่น้องลงคลิปนะคะจะเด้งแจ้งเตือนให้พี่ๆเลย พระองค์นี้ค่ะพี่เป็นพระเนื้อผงเช่นกันเป็นผงสีขาวนะคะ นี่ ลักษณะแบบนี้นะพี่นะ เดิมๆเลยนะคะ นี่เลย เป็นพระบ้านค่ะ ส่วนมาก น้องทำงานประจำนะคะก็ถ้าใครแอดไลน์มาสามารถทักมาได้ตลอดทั้งวัน ถ้าโทรมาเราไม่รับสายเดี๋ยวน้องโทรกลับนะพี่นะให้น้องโทรกลับ องค์ที่หนึ่ง อ่ะกระดานนี้เปิดที่เก้าร้อยบาททุกรูปทุกองค์เนาะพี่เนาะเก้าร้อยบาททุกรูปทุกองค์นะ น้องเป็นคนเปิดแต่พี่เป็นคนปิดราคาเราคุยกันได้เนาะ นี่นะคะพี่พระสมเด็จค่ะเนื้อหามวลสารแบบนี้เลยนะเนื้อหามวลสารสวยๆแบบนี้เลยเนาะพี่เนาะ นี่เก่าๆเดิมๆเก่าๆกึกๆเลยน้องบอกเลยสวยมาก ยอดทะลุซุ้มเลยนะพี่นะนี่อ่าองค์นี้เดิมๆเลยพี่สวยๆเลยนะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ก้นค่ะ ข้างค่ะ ซูมให้ดูเนื้อใกล้ๆอืม ไม่ได้ไลฟ์สดเลยเพราะว่า เลิกงานมืดดึกดื่นเลยช่วงนี้ ฝนตกตั้งแต่เช้าชุ่มฉ่ำกันเลยวันนี้ อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องนิดนึงถ้าคอมเมนต์ไม่ได้ก็รบกวนกดถูกใจคลิปให้น้องนิดนึงนะ นี่เลยเนาะ วันนี้พระสวยทุกรูปทุกองค์เลยนะคะพี่สวยมาก เช่าไปเก็บเช่าไปบูชาบูชาเข้าเช่าไป ยังไงก็แล้วแต่บอกเลยราคาพี่ๆไปต่อได้แน่นอนเพราะว่าของน้องแบ่งปันให้กับพี่ๆเลยนะ ราคานี้ไม่มีประกันให้นะคะไปกันต่อนะพี่นะองค์นี้ค่ะพี่พร้อมตลับค่ะ นี่เลยพระผงของขวัญวัดปากน้ำรุ่นสามค่ะพี่ ได้กล่องไปแบบนี้เลยนะ นี่ เก่าๆเดิมๆกึกเลยเก่ากึกเลยนะอันนี้ได้ไปพร้อมกล่องเลยนะเก้าร้อยบาทค่ะพี่น้องแบ่งให้เก้าร้อย เนื้อหามวลสารแบบนี้นะคะ เป็นพระผงนะพี่นะ ต้องการรูปภาพเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์มาได้นะพี่นะ นี่ ด้านหลังค่ะ เป็นยัน ด้านข้าง ด้านบนค่ะ ก้น เก้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า เก้าร้อยบาทนะ น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ ซื้อง่ายขายคล่องกันอยู่แล้ว ราคาคุยกันได้ไม่ต้องแบบ โอ้ยทำไมน้องเปิดสูงจังราคานี้น้องบอกเลยว่าได้ที่ช่องน้องนะคะ องค์ที่ห้าค่ะ เป็นพระโบราณนะคะ เป็นพระโบราณห่วงแบบนี้เนาะ นี่เลยด้านข้าง พระโบราณมากอันนี้แบบ รูปร่างลักษณะเหรียญเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แบ่งน้องเปิดที่เก้าร้อยนะคะ น้องเป็นคนเปิดแต่พี่ๆเป็นคนปิดราคาคุยกันได้ต่อรองได้นะคะพี่ ไม่ต้องห่วงเลย นี่เลย ใครไวใครได้นะพี่นะ ใครไวใครได้เนาะ รีบทักมารีบโทรมาทักมาโทรมาได้เลย เปิดอยู่ที่เก้าร้อยบาททุกรูปทุกองค์ค่ะ อี พี ที่หนึ่งศูนย์เจ็ดนะพี่นะ ถ้าโอนเลยส่งให้ฟรีค่ะ แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มหกสิบบาทเนาะ โอเค ไปกันต่อเลยนะคะพี่ อี พี นี้ อี พี ที่เจ็ด องค์ที่หกค่ะ องค์ที่หกนะคะพี่ลำดับที่หกค่ะ เป็นเหรียญแบบเป็นแบบนี้นะคะพี่ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะพี่นะ อืม ซูมให้ดูเลย ตรงเข่านูนออกมาอย่างนี้นะคะ ตรงเข่านูนออกมา ตอนนี้พิจิตรฝนตกตั้งแต่เช้าชุ่มฉ่ำมาก เมื่อวานก็ตก อากาศดีมาก น่านอนมาก แต่ต้องลุกไปทำงานนะคะ <laughs> นี่เลย ด้านหลัง ราคานี้นะคะ แบ่งปันให้กับพี่ๆเลยนะ แผงนี้น้องโบตั้งแผงอยู่ที่ช่องน้องโบบารมีพระเครื่องนะคะ น้องไม่ได้ออกตลาดหรืออะไรเลยนะคะ เพราะไม่มีเวลาไปเนาะ แค่จะตื่นเช้านี่ก็แทบจะขุดตัวเองขึ้นจากที่นอน องค์ที่เจ็ดนะคะ พี่เป็นเหรียญเจ้าสัวค่ะ พี่สวยๆเลยนะพี่นะ เดิมๆบอกเลยเดิมๆนี่เลย ตรงตรงเนี้ยมีแบบวงกลมๆอยู่ด้วยนะคะพี่ อืม แบ่งปันให้พี่ๆค่ะเก้าร้อยบาทนะพี่นะเก้าร้อยบาทค่ะ นี่เลยก้นนะคะ น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ ซื้อง่ายขายคล่องทักมาหาน้องเท่านั้นนะพี่นะ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง เบอร์โทรนี้เบอร์โทรเดียวค่ะ ถ้าโทรไปแล้วไม่ใช่หนู รบกวนกดเบอร์โทรใหม่อีกรอบนะพี่นะ เพราะว่าน่าจะกดเบอร์ผิด นี่เลย ไปกันต่อองค์ที่แปดนะคะ หลวงพ่อเงินค่ะ เลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้นะคะ พี่อาด้านหลังค่ะ พระพิจิตรค่ะพี่พระบ้านน้อง ใครไวใครได้นะคะ พี่ราคานี้บอกเลยใครไวใครได้ เปิดกันที่เก้าร้อยบาทค่ะพี่เก้าร้อยบาทนะ สวยๆเล่นแสงแบบนี้เลยนะคะ พี่เลี่ยมกรอบกันน้ำมาเรียบร้อยเลย ไปเลี่ยมกรอบทองอีกสักหน่อยโอ้โห งดงามมาก ตอนนี้กำลังดังเลยนะคะ ทั้งพระทั้งวัด แต่เราก็สายพระเนาะ ปากจมูกตานะคะ ถ้านั่งชายผ้านะคะ พี่สามารถดูได้ ถ้าใช้กล้องส่องก็จะไม่ค่อยถนัดตรงไม่ถนัดจริงๆ ต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ หรือมือสมัครเล่นนะคะ เปิดอยู่ที่เก้าร้อยค่ะ องค์ที่แปด อี พี ที่หนึ่งศูนย์เจ็ด โทรมาอย่าลืมแจ้งหมายเลข อี พี นะคะ เพราะว่าน้องต้อง ขอกดดูแป๊บหนึ่งเราก็จะแจ้งได้ว่าโอเค องค์ไหนปิดแล้ว องค์ไหนยังไม่ได้ปิดเนาะ ใครไวใครได้นะคะ พี่น้องบอกเลย ไปกันต่อ อี พี เอ องค์ที่เก้า อี พี ที่หนึ่งศูนย์เจ็ดค่ะ เหรียญนี้ค่ะพี่ สวยๆเลยนะพี่นะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะ อ่า เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะ มีลายกันหนกขึ้นแบบนี้นะคะพี่ พระสังวรวิมลเถร แล้วจุดไข่ปลา วัดประดู่ชิมพีหลวงปู่โต๊ะค่ะ กรุงเทพนะคะพี่ อ่า เป็นห่วงแบบนี้นะคะพี่ ด้านหลังค่ะพี่ เป็นแบบนี้นะ สวยๆเลยนะพี่นะ สวยๆเลย เนื้อหามวลสารแบบ ลายเส้นคมชัด อ่ะ นี่คราบเก่ายังอยู่เลยนะพี่นะ นี่เลยคราบเก่าๆ เดิมๆ ได้ไปเดิมๆเลยนะพี่นะ นี่ตรงห่วง เดิมๆ นี่เนื้อหามวลสาร ความเก่าความกึกนะคะพี่ นี่มีคราบอยู่ที่ตัวหนังสืออยู่ที่เหรียญเลยนะพี่นะ นี่ให้ดูใกล้ๆ อ่า เปิดอยู่ที่เก้าร้อยค่ะ แบ่งปันให้พี่ๆเลยนะ แบ่งปันให้พี่ๆเลยนะ น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ นี่ น้อง น้องสะดวกรับสายนะคะ แต่ถ้าโทรมาไม่รับสายเดี๋ยวน้องโทรกลับ องค์ที่สิบค่ะพี่ไปกันต่อองค์ที่สิบเลยนะ องค์นี้ค่ะพี่ พระอาจารย์มั่นค่ะ เหรียญค่ะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะพี่นะ เอ๊ะ เชื่อมหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นเหรียญแบบ ไม่เชื่อมนะพี่ โอเค ไม่ได้เชื่อมเนาะ ด้านหลังแบบนี้นะคะ เก่าๆเลยรอบเหรียญจะมีจุดไข่ปลาด้วย อันนี้องค์นี้เก่าจริงเนาะ เก่าแบบเก่าเนี่ย น้องจะให้ดูใกล้ๆ เนี่ยคราบเหรียญยังอยู่อยู่เลย ห่วงเป็นห่วงแบบนี้นะคะ เนื้อดูเนื้อ อ่า เนื้อหามวลสารเนี่ยคราบเก่าๆเลยพี่ ใครไว้ใครได้นะคะ นี่คราบเก่าๆเลยสนิมสวยๆ เดิมๆเลยนะพี่นะ เดิมๆเลยเป็นพระบ้านค่ะ พี่เป็นพระบ้าน นี่เลย อาจารย์มั่นค่ะ อ่า นี่ โอ้ยคราบสวยๆเลยนะพี่นะ เก่าๆเดิมๆเลยองค์นี้ ต้องการรูปภาพเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์น้องมาได้นะ ดูคราบเก่ายังอยู่อยู่เลยนะพี่ องค์นี้เก่าๆกึกกึกกึกแบบกึกเลยนะ แอดไลน์มาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง อี พี ที่หนึ่งศูนย์เจ็ด องค์ที่สิบนะคะพี่ ไปกันต่อองค์ที่สิบเอ็ดเนาะ องค์ที่สิบเอ็ดค่ะพี่ นี่เลย เป็นเหรียญแบบนี้นะคะพี่อ่าหลวงปู่สอนค่ะ หลวงปู่สอนนะคะ องค์นี้ เป็นห่วงเจาะรูเนาะพี่นะ องค์นี้เนี่ย น้องจะให้ดู หลวงปู่สอน วัดอะไรเนี่ย <laughs> นี่ วัดเสริงสาร วัดเสริงสาร นี่ วัดเสริงสาง หลวงปู่สอนวัดเสริงสางนะคะพี่ อ่า เก่าๆเลย นี่ดูคราบเก่าเก่ามากกึกกึกเก่าเก่ากึกกึกเลยนะพี่นะ น้องซูมให้ดูใกล้ๆเนี่ย ต้องขออภัยในความที่แบบมืออาจจะไม่นิ่งนิดนึงนะ แต่ว่าเก่าจริงๆนะคะพี่ข้างๆค่ะ ด้านหลังเป็นยันนะคะพี่อักขระแบบนี้เลยนะ ยันอักขระแบบนี้นะ นี่ อ่า เก่าๆเลยพี่ คราบเก่าๆเกาะเลยเนี่ย เก่าเก็บจริงๆ เก็บมันนาน อ่า นี่ จมูกปากตาใบหูนะคะ คิ้ว อ่า โอเค องค์นี้เปิดที่เก้าร้อยบาทเช่นกันค่ะ ไปกันต่อองค์สุดท้ายของ อี พี นี้นะคะ พี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ หลวงพ่อคูณนะ คำคูณ คำคูณนี่เลย นะคะ มวลสารเดิมๆเก่าๆแบบนี้ใครไว้ใครได้นะ พี่แอดไลน์มาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ มวลสารแบบนี้ด้านข้างค่ะ ด้านหลังเป็นยันนะคะ พี่รุ่นสร้างบารมี สองห้าหนึ่งเก้า นะพี่นะ รุ่นสร้างบารมีสวยๆเลย อักขระก็สวยเนี่ย ดูสิ อ่า นี่ ดู บารมี โอเค น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ พี่แอดไลน์มาหาน้องได้นะ องค์นี้ก็เปิดที่เก้าร้อยบาทเช่นกันเนาะ ราคาแบ่งปันให้กับพี่ๆ น้องเป็นคนเปิดแต่พี่ๆเป็นคนปิดราคาเราคุยกันได้แน่นอน เรื่องนี้ไม่ติดอยู่แล้วนะคะ แบ่งปันให้กับพี่ๆเนาะ วันนี้นะคะ น้องมีพระมาให้เลือกชมทั้งหมด สิบสอง รูป สิบสอง องค์ ตั้งแผงอยู่ที่ช่องน้องโบบารมีพระเครื่องทุกๆวันนะคะ พี่ไม่ได้ลง ไม่ได้ลงตลาด ไม่ได้ลงหน้าร้าน ไม่มีหน้าร้าน มีแต่หน้าแผงในช่อง YouTube นะพี่นะ ถ้าใครนะคะที่อยากนัดรับสามารถโทรหาน้องได้ น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ แต่ว่าเราต้องแจ้งวันกันล่วงหน้าไม่ใช่อึกอักวันนี้สะดวกนัดรับไหมไม่ได้นะพี่นะ เพราะว่าน้องทำงานประจำด้วยต้องหาช่องว่างหรือหาคิวนะคะ พี่ก็วันนี้นะคะน้องฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามาเลือกชมพระของน้องนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องน้องโบบารมีพระเครื่องไว้ด้วยอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่องไว้นะ แอดไลน์มาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง เบอร์โทรด้านบนเลยนะพี่นะสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณและสวัสดีพี่ๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ